ตัวนี้ก็คือ กบส่ายบวกโดดนะครับ2 action ซึ่งผมก็ ขัดแล้วก็เอามาทำลายนะครับ เขียนเป็นลายไฟนะครับจากปากกานะครับผม นะเคลือบเงาเรียบร้อยนะครับมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะ เขียนง่ายทำง่ายนะครับลายสวยด้วยนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าผมใช้ปากกาอะไรเอามาเขียนลายตัวนี้นะครับแล้วมันจะหลุดจะลอกไหมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเทสกันนะครับผม และนี่ก็คือเหยื่อที่เราจะเอามาเขียนลายกันนะครับพ่นสีขาวรองพื้นไว้นะครับผม แบบนี้นะ ส่วนนี่คือปากกาที่เราจะเอามาเขียน เหยื่อปลอมกันนะครับมันหายไป3อันครับหลานผมเอาไปเล่นนะ หายไป3อัน ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ตัวเนี้ยทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สีตัวนี้เนี่ยที่ผมไปอ่าน คุณลักษณะมามันเป็นสี ที่ ทำมาจากอะคริลิกนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่านะครับผมแต่ว่ามันสามารถพ่นแลกเกอร์เคลือบทับได้โดยที่สีตัวนี้ไม่ลอกออกมานะครับ หรือถ้าไม่พ่นแลกเกอร์เนี่ยเราเอาไปลงน้ำก็ ไม่ลอกเหมือนกันนะครับเนี่ยนะตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสั่งมาจาก Lazada นะฮะ มาเรามาลองเขียนลายเหยื่อกันดีกว่านะครับ ผมก็จะเขียนเป็นลายเหมือนเดิมนะครับก็คือลายไฟนะครับผม โอเคผมก็จะเขียนเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะลงสีส้มกัน โอเคนะครับสีส้มตอนนี้ของ เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสีส้ม นะครับจากนั้นเราจะลอง ลงสีขาวตรงนี้ให้เป็นสีเทานะครับก็คือออกเทาดำนะครับผม เพื่อจะได้ดึงสีส้มกับสีแดงให้เด่นขึ้นนะครับ นี่นะฮะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค หลังจากเขียนเสร็จแล้วมันก็ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราก็เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะก็ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราลองพื้นสีขาวนะครับผม พอเราลองพื้นสีขาวไปเนี่ย หลังจากที่เราเขียนเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบเป็นด่างๆเป็นอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ถ้าเราไม่ลองพื้นเลยใช้ไม้เป็นสีตัวไม้ขาวๆปกติเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนตัวต้นคลิปที่ผมทำให้ดูนะครับตัวนั้นคือเราไม่ได้ลองพื้นเลยนะผม นะครับหลังจากที่เราเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอามาตากแดดทิ้งไว้ประมาณสัก15นาทีนะครับผมให้สีมันแห้งดีนะครับอย่าเพิ่งไปจับมันนะครับ หลังจาก15นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะเอาแลกเกอร์มาลงเคลือบกันนะครับผม นี่ก็คือที่ตัวที่เราวาดเมื่อสักครู่นะครับ ส่วนตัวนี้คือตัวที่ เราทำการ วาดตัวนี้นะวาดโดยที่เราไม่รองพื้นนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะ ส่วนตัวนี้รองพื้นนะครับสีมันก็จะชัดสว่างขึ้นนะครับ หลังจากที่เราตากไว้ เรียบร้อยเป็นที่ต้องการเราก็จะเคลือบแลกเกอร์นะครับผมก็จะใช้เป็นแลกเกอร์ 2K นะครับผม ยี่ห้อนี้นะครับ ซึ่งจริงๆจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับแลกเกอร์ธรรมดาก็ได้แต่ผมมียี่ห้อนี้ที่เอาไว้ทำสีรถเหลืออยู่ 3-4 กระป๋องนะครับก็เลยจะมา พ่นแลกเกอร์เหยื่อปลอมนะครับ โอเคจากนั้นเราก็จะตากแดดทิ้งไว้ให้แห้งดีนะครับ สักประมาณ20ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับผม เราก็จะคอยมาพ่นซ้ำเรื่อยๆนะครับ สัก5นาที10นาทีรอสีแห้งนะครับแดดดีๆนะฮะ เราก็จะพ่นซ้ำเรื่อยๆนะครับ ทับสัก3รอบ4รอบนะครับให้มันหนาๆหน่อยนะฮะมันจะได้ไม่หลุดง่ายๆนะครับผม นี่ก็คือเหยื่อที่เราเขียนด้วยปากกานะครับ นี่นะ เดี๋ยวเรามาเทสกันนะผม อันนี้ผมก็ตีให้เพื่อนๆนะดูไปไม้หนึ่งนะครับ นี่นะ ตีให้ดูไปไม้หนึ่งเดี๋ยวเราจะเอามาถูกับน้ำนะ นี่นะ นี่นะ ไม่หลุดไม่ลอกนะครับเพราะว่ายังไงเราก็เคลือบแลกเกอร์ไว้แล้วนะครับผมถ้าหลังจากเราเคลือบแลกเกอร์แล้วเนี่ย เราก็จะไม่โดนกับตัวเนื้อสีอยู่แล้วนะครับเราก็จะถูออก โดนกับตัวแลกเกอร์นะครับสีที่เราเขียนไปก็จะไม่หลุดไม่ลอกนะครับผม โอเคนะก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราเดิน หวดเหยื่อปลอมกันมาเป็นเวลากว่าเกือบ2 ชั่วโมงครับ ปลาไม่กัดเลยแม้แต่ไม้เดียวนะครับผม ไม่รู้เป็นที่เหยื่อที่ action หรืออะไรนะครับแต่ action ก็ออกดีนะ แต่ว่าเราก็มารีวิวเรื่องปากกานะครับผม ฉะนั้นไม่ได้ปลาไม่เป็นไรนะ ผมจะให้ดูว่าถ้าปลากัดเนี่ยสีมันจะลอกไหมนะครับแต่ว่า ปลามันไม่กัดเลยนะครับ นะสีของเราก็ยังคงติดแน่นทนนานเหมือนเดิมนะครับ ก็ถือว่าปากกาที่เราซื้อมาเนี่ยใช้งานได้นะผม หากชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาอะไรมาให้ดูอีกก็รอรับชมกันในคลิปต่อไปนะผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ